พามาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 198 ตารางเมตร ในโครงการมาริวันการ์เด้นโฮม ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปชมกันค่ะ ภายในพื้นที่ตัวบ้านนะคะ จะเจอกับพื้นที่ลานจอดรถที่กว้างมากๆ สามารถจอดรถได้ 2-3 คันเลยนะคะ เป็นพื้นที่ที่ต่อยาวมาถึงพื้นที่หน้าประตูบ้านเลยค่ะ เข้ามาด้านในของตัวบ้านนะคะ ชั้นแรกจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ที่สามารถเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นสำหรับคนในบ้าน หรือแม้แต่จะกั้นเป็นอีกหนึ่งห้องก็ยังได้ค่ะ ในโซนนี้มีหน้าต่างบานใหญ่สำหรับรับแสงธรรมชาติและระบายอากาศ พร้อมกับติดตั้งเหล็กดัดและมุ้งลวดมาให้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะมีห้องน้ำชั้นล่างที่มีขนาดกว้างมากๆ ซึ่งภายในก็จะมีสุขภัณฑ์แบบครบเซตตกแต่งมาให้เรียบร้อย และมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศมาให้ด้วยค่ะ มากันที่ส่วนห้องครัวนะคะ จะมีเคาน์เตอร์ครัวแบบ built-in พร้อมช่องเก็บของด้านล่าง มีซิงค์ล้างจาน ติดกับหน้าต่างขนาดใหญ่ เพื่อระบายอากาศเวลาทำอาหารนะคะ ใกล้ๆกันเป็นประตูเชื่อมไปยังพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ บริเวณกลางห้องสามารถวางโต๊ะทานอาหารหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในห้องครัวได้สบายๆ และยังมีประตูเชื่อมออกไปยังลานจอดรถหน้าบ้านด้วยค่ะ บริเวณบันไดทางขึ้นชั้น 2 นะคะ ใต้บันไดมีช่องสำหรับเก็บของได้ค่ะ เดินขึ้นมาด้านบนจะเป็นชานพักบันไดก่อนขึ้นไปชั้น 2 ตรงกลางมีหน้าต่างบานใหญ่มากสำหรับรับแสงจากภายนอกทำให้บ้านดูสว่างขึ้นค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะมาดูห้องนอนห้องแรก เป็นห้องที่อยู่ติดกับด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ทั้งสองฝั่งนะคะ ภายในสามารถวางเตียงและเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างเต็มที่ ถัดมาห้องข้างๆ เป็นห้องนอนห้องที่ 2 เช่นเดียวกับห้องแรกนะคะ ภายในมีขนาดกว้าง สามารถวางเตียงและเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างเต็มที่ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ทั้งสองฝั่ง และความพิเศษของห้องนี้คือ มีประตูเชื่อมไปยังระเบียงส่วนตัวด้านนอกได้ค่ะ เมื่อออกมาจากห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำที่คั่นกลางระหว่างทางเดินตรงกลาง ซึ่งภายในมีขนาดที่กว้างมากๆ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์แบบครบเซต และยังมี shower box ขนาดใหญ่ตกแต่งมาให้เรียบร้อยค่ะ มาถึงห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดกันนะคะ ก็คือ Master Bedroom ซึ่งความพิเศษของห้องนี้ก็คือขนาดที่กว้างมากๆ จนสามารถแบ่งเป็น 2 ห้องได้เลยนะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถวางเตียงขนาดใหญ่และตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างเต็มที่ และห้องนี้ยังมีระเบียงถึง 2 ฝั่ง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยระเบียงด้านหน้าจะมีประตูขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเปิดออกไปก็จะเป็นวิวด้านหน้าบ้าน และในส่วนของด้านหลังก็จะมีประตูเชื่อมไปยังระเบียงส่วนตัวด้านนอกได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณด้านข้างรอบตัวบ้านก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยมาเยอะมากๆค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกหลายๆคนเลยนะคะ ทั้งฟังก์ชันการใช้งาน และการแบ่งสัดส่วนของพื้นที่ต่างๆในบ้านเนี่ยจัดว่าครบครันพร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่แฟนเพจ Success Home บ้านที่ดินฮวงจุ้ยดีอยู่แล้วรวย หรือติดต่อผ่านคอนแทคที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ